ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวแรกของเราในวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาสรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยหลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกโดยทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของทีมเราวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูให้ทางคีวินคิเลเฮอร์ในด่านมือสองของทีมเราลงเฝ้าเสาแทนที่ของทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยเวอร์กิลฟานไดปะกหลังกัปตันทีมของเราลงจับคู่กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาฟ ขนาบข้างด้วยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ยังคงได้ประจำการเป็นแบ็คขวาตัวจริงของเราต่อไปส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นหน้าที่ของทางแอนดรูโรเบอร์สันที่สามารถเบียดเอาชนะทางคอสตาซิมิคาสกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงได้ในเกมนี้ คู่มิดฟิลด์ตัวกลางก็ยังเป็นไรอันกราเวนแบร์ได้ประสานงานร่วมกับทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ซึ่งเป็นคู่ที่ลงตัวมากที่สุดของทีมเราณเวลานี้ขณะที่ในแนวรุกนั้นก็มีการเลือกทางเคอร์ติสโจนลงสนามเป็นตัวจริงก่อนหน้าทางโดมินิกโซบอสไลในตำแหน่งจอมทัพ คอยทำเกมอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างทางดาวินนูนเยสที่ก็กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับตัวริมเส้นทางด้านซ้ายให้หลุยส์ดิอาซออกสตาร์ทก่อนหน้าทางโคดี้กักโปส่วนทางฝั่งขวาเป็นหน้าที่ของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นลิเวอร์พูลของเราก็พังประตูขึ้นนำไปได้ก่อนอย่างรวดเร็วจากจังหวะที่ทางแอสตันวิลล่ามาได้ลูกเตะมุมแต่ก็เจอลูกสวนกลับเร็วบอลมาถึงทางซาร่าพยายามจะเลี้ยงควบหนีแต่ก็ถูกทางเรออนไบลี่เบียดจนล้มลงไปทว่าบอลก็ยังเป็นใจมาเข้าทางของทางนุนเยสแต่หนีเอมิเลโนมาติเนสก่อนจะซัดมุมแคบหนีมือของนายด่านจอมหนึบส่งบอลเข้าไปซุกอยู่ที่ก้นตะข่าย นั่นทำให้ลิเวอร์พูลของเราออกนำไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์และจบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้ มากลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังกว่าที่จะมีประตูที่สองก็ต้องรอกันมาถึงนาทีที่แปดสิบสี่กันเลยทีเดียวหลังจากทางลิเวอร์พูลของเราก็อาศัยเกมโต้กลับเร็วอีกแล้วในการโจมตีใส่ทางแอสตันวิลล่า คนนี้เป็นโมซาลาห์เจ้าเก่าหน้าเดิมอีกแล้วครับท่านที่พาบอลลุยครึ่งสนามขึ้นมาทางกราบขวาก่อนจะเข้าไปล่อเป้าผ่านมือทางมาร์ติเนสเข้าประตูไปส่งให้ทีมของเราทิ้งห่างไกลเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้ว ในช่วงเวลาที่เหลือของการแข่งขันทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้ทางลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะไปได้พร้อมเก็บอีกสามคะแนนสำคัญยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเหลือเกิน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าห้าประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันในเกมนี้มันจะมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง อาการบาดเจ็บของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าเป็นห่วงเหลือเกิน หนึ่งในประเด็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและน่าเสียดายเพียงสิ่งเดียวสำหรับทีมของเราที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันในค่ำคืนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของการแข่งขันเลยด้วยซ้ำไป หลังจากเราก็ได้เห็นเขากุมไปที่บริเวณแฮมสตริงของตัวเองและสุดท้ายเจ้าตัวก็เล่นต่อไปไม่ไหวทำให้ทางอาร์เนอร์สล็อตต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามทันทีก่อนจะเลือกส่งทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลอีกหนึ่งเด็กปั้นของทีมเราลงไปทำหน้าที่แทนในช่วงที่เหลือของเกม ทางด้านเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาโพสต์ระบุถึงอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางเทรนต์ด้วยเช่นเดียวกัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้รับบาดเจ็บจนล้มลงไปนะเพียสโพสต์ลงในหน้า X ส่วนตัวของเขาก่อนที่อีกไม่นานเขาก็จะมีการอัปเดตตามออกมาอีกหนึ่งโพสต์ถึงความน่าเป็นกังวลใจของเรื่องดังกล่าวข้างต้น มันน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะเขาลงเล่นต่อไปไม่ได้แบรดลีย์ได้ถูกส่งลงสนามไปแทนแล้ว ขณะเดียวกันนอกจากการออกมาให้ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นของทางเจมส์เพียสแล้วแม้แต่ทางลิเวอร์พูลเอ็กโกสื่อวงในของทีมเราเองก็มีการออกมาระบุถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรองกัปตันทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน ทีมแพทย์ของสโมสรจะมีการพิจารณาอย่างเร่งด่วนว่าจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นตัวเขาจะสามารถเดินทางไปรับใช้ทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษระหว่างโปรแกรมช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ได้หรือไม่หลังจากพวกเขาเองก็มีโปรแกรมจะต้องทำศึก Nations League อยู่ด้วยเหมือนกันลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุ สอง ผลการแข่งขันของคู่อื่นเป็นใจเหลือเกิน นอกเหนือจากการลงสนามของทีมเราในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์อย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงของเราภายใต้การทำทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นก็ลงสนามในเกมเมื่อคืนนี้ด้วย ทว่ามันได้เกิดการพลิกล็อกอีกแล้วครับท่านเมื่อยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์แม้ว่าพวกเขาจะสามารถทำประตูออกนำไปได้ก่อนจากทางเออร์ลิง บอลฮาแลนด์ตั้งแต่การแข่งขันในช่วงของครึ่งเวลาแรกแต่สุดท้ายก็มาเจอทีเด็ดการแก้เกมของทางฟาเบียนเฮอร์เซเรอร์ ผู้จัดการทีมจอมแท็กติกของทางเจ้าบ้านที่ตัดสินใจส่งเอาชูเอาเปโดรลงสนามมาและเขาก็กลายมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์ของเกมนี้ในช่วงราวหนึ่งชั่วโมงของเกม เขาเป็นคนยิงประตูตามตีเสมอให้กับทางไบรตันได้สำเร็จ และจากนั้นก็ทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ให้กับประตูของทางแมตต์โอไรลีช่วยให้ทางเจ้าบ้านพลิกสถานการณ์กลับมาแซงคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้อย่างเหนือความคาดหมาย สอง ประตูต่อหนึ่ง นั่นทำให้ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็อยู่ในช่วงขาลงสุดๆ ปราชัยมาแล้วถึง สี่ นัดติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการยังหาทางกลับฝั่งไม่เจอเลย แล้วมันก็ได้กลายมาเป็นสถิติใหม่ที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ที่ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาเข้ามาทำทีมของพวกเขาอีกด้วย ขณะเดียวกันมันก็ยังเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดในเส้นทางอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของทางกวาร์ดิโอลาตั้งแต่เขาผันตัวมารับงานเป็นผู้จัดการทีม สาม จ่าฝูงของข้า จากผลการแข่งขันดังกล่าวได้ส่งให้ลิเวอร์พูลของเรายึดตำแหน่งจ่าฝูงของตารางเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเมื่อทำแต้มทิ้งห่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มากขึ้นไกลเป็น ห้า คะแนนเข้าให้แล้ว หลังจากผ่านการแข่งขัน สิบเอ็ด นัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เริ่มฉายแววให้เห็นถึงเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมเราที่สดใสมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ หลังจากเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะผงาดขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วยอีกหนึ่งรายการ ขณะเดียวกันทีมลุ้นอันดับบนหัวตารางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Nottingham Forest ที่เป็นม้ามืด เชลซี หรือแม้กระทั่งทางอาร์เซนอลก็จะลงสนามตามมา ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นผลการแข่งขันของพวกเขากันต่อไปว่าจะเป็นใจให้กับเราหรือไม่ สี่ ซาร่าฮีโร่คนดีคนเดิม ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรก็ตาม แต่หนึ่งในนักเตะที่เราแทบจะขาดไม่ได้ในช่วงโมงนี้ ก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากเมื่อคืนนี้เขาก็ตอกย้ำให้เห็นถึงสถานะการเป็นนักเตะระดับโลกได้อย่างแท้จริง เมื่อเขาจัดไปหนึ่งแอสซิสต์ให้กับประตูแรกของทางดาร์วินนูนเยส ก่อนจะมายิงประตูปิดกล่องให้กับทีมของเรา ทำให้เจ้าตัวทำสถิติมีส่วนร่วมกับการทำประตูในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ลูก จากการลงสนามเพียงแค่ สิบเจ็ด นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เจ้าตัวยิงประตูด้วยตัวของเขาเองรวมไป สิบ ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบ แอสซิสต์ด้วยกัน ห้า นูนเยสเกือบจะหล่อแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยในการแข่งขันเกมนี้ก็คือดาร์วินนูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเป็นคนยิงประตูปลดล็อกช่วยให้ทีมของเราออกนำไปก่อน จนเสียงเชียร์ของทางเดอะค็อปทั้งหลายนั้นดังสนั่นไปแบบกึกก้อง แต่หลังจากทำประตูดังกล่าวไปได้เพียงไม่นาน เจ้าตัวเองก็กลับมามีลุ้นประตูอีกครั้ง คราวนี้ก็เป็นทางโมซาลาห์เหมือนเดิม ที่เป็นคนวางบอลให้กับเขาหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับทางเอมิลิโนมาร์ติเนส แต่เจ้าตัวกลับยิงประตูหลุดกรอบออกไปแบบเรียกได้ว่าไม่ได้ลุ้น เป็นการทิ้งโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายที่สุด นั่นเป็นการตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้ายยังเป็นสิ่งที่ตัวของนูนเยสนั้นจะต้องนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้หากเขาหวังจะเป็นที่พึ่งให้กับทีมของเราต่อไปได้ในอนาคต แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ